เขาร้องยังไงเพลงดาวลูกไก่
พระธุดงค์ลงกฎ
อ่ะร้อง
ตะวันก็หมดแสงส่อง
อ่ะเราร้องเป็นทำนองอ่ะร้อง
สิ้นสองสิ้นคลองสิ้นทา
เออ
เดินขึ้นมายอดเขา
เออ
มีสองยายตาเกิดศรัทธาสงสาร
เกิดศรัทธาสงสาร
พริกขาจารย์ต้องตกอาหารมื้อเช้า สาย วานสองยายตา <coughs> ก็เอ่ยขึ้นมาว่า ไม่มีอะไรให้พระฉันธุดงค์นะ
ไม่มีอะไรให้พระธุดงค์ฉัน
ก็เอาแม่ไก่
เอาแม่ไก่มาฆ่าเลย ฆ่าจับแม่ไก่มาถอนขนตีป้าป้าป้าต้มเลย
จะให้นั่นอ่ะ อีเมียไก่เนี่ยมันรู้จักรู้คุณนะ
เออ ยอมตาย
เดี๋ยวตาการุณนะ ทดแทนบุญคุณไม่ข้าวอ่ะ
เออ
เรียกลูกไก่ทั้งเจ็ดเหมือนเปลือกเหมือนเด็ดลงไป
เออ
จะโดดอันนี้ไปก็กลัวต้องตายตอนเช้า
อ่า
ตอนนี้ไอ้ลูกไก่ทั้งเจ็ดนี่มันก็ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แม่จะตายแล้วเช้านี้
เอา ไอ้ตัวใหญ่สารวาจะเกลี้ยกล่อมน้องๆจงปกครองดูแลเหมือนน้องแม่รักเจ้า
บอก
มึงอ่ะ
สั่งเสียพี่เหรอ แม่ไก่สั่งเสียพี่ไก่
ตอนนี้ไอ้ลูกไก่ ทั้งเจ็ดบุกเด่นใจอ่ะ ก็โดดเขาตาเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ดังกล่าว
ตายหมดเลย
ตายหมดเลย
โอ้สรุปพระธุดงค์ไม่ได้กิน
แล้ว ก็ได้กิน
อ้าว
เพราะไอ้ อานิสงส์ใจประเสริฐแม่ไก่ไปเกิดเป็นดาวเขาเรียกดาวลูกไก่นะ
โอ้ตำนานดาวลูกไก่
ตำนานดาวลูกไก่
มาจาก
แต่นี้ มันมีมาก่อนเนี่ย
เมื่อก่อน
มันไม่มีอะไรอ่ะ มันมีต้นโพ มีต้นโพอยู่แล้วก็นอนดูเดือนน่ะ
นอนกลางคืนนี่นะ
นอนดูเดือนนะ สบายสารพร้อมเดี๋ยวม่อมตำข้าว
อ้าว
ใต้ต้นโพน่ะ
มีเสียงคนคุยกัน
เรามองดูมันตามันเป็นเองหรือไงไม่รู้
เออ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเสือมันชุ่ม
เสือเยอะ เสือโคร่งนี่นะ
เสือโคร่งนะ
เออ
เสือคนนี่แน่
อ้าวเสือคนโจร
เรา
อ๋อ
ถ้าอย่างเดี๋ยวนี้ ตายหมด
อ้าวทำไมตายอ่ะ
ไม่เหลือ อ้าว เช่นว่าเขาจะปล้นบ้านเนี้ย
เออ